ใช้ไฟฟ้าอย่างไรให้ปลอดภัยในช่วงฤดูฝน
ฝนตกหนักจัง ฟ้าก็ร้อง ท้องก็ร้อง โอ้ยเมื่อไหร่พี่เบ๊บจะกลับมาเนี่ย
โอ๊ยกลับมาแล้ว หิวยังอะเนี่ยน่าสงสาร เดี๋ยวเสียบปลั๊กหม้อหุงข้าวให้ หายห่วง
หยุดนะ ตัวเปียกขนาดนั้นอ่ะ ห้ามเด็ดขาดเลยนะครับ
แบบนี้ใช่เลยครับน้องรีวาย ในช่วงฤดูฝนแบบนี้การจะใช้งานเครื่องใช้ต่างๆ ควรจะระวังให้มาก ถ้าหากเราใช้งานในขณะที่ตัวเราเปียกชื้น จะทำให้ถูกไฟดูด มีอันตรายถึงชีวิตเลยนะครับ นอกจากนี้เราก็ควรระวังไม่ให้อุปกรณ์ไฟฟ้าโดนฝนสาดหรือเปียกชื้นเพื่อความปลอดภัยในการใช้งานนะครับ
ถ้าพี่เบ๊บเป็นอะไรไปรีวายจะอยู่ยังไงอ่ะ
เป็นห่วงพี่ขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ถ้าพี่เบ๊บไม่อยู่รีวายก็อดได้ค่าขนมมาสิครับ
สรุปคือไม่ได้ห่วงฉัน แต่ห่วงค่าขนม
สนับสนุนรายการโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค